เอาละครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Line Ranger นะครับ ช่วงนี้ก็มีโอกาส เพิ่มโอกาสสามเท่ากับกาชานะฮะ ผมรอวันนี้มานาน เพื่อจะสุ่มฮะอุตส่าห์ดองเพชรไว้ถึง เก้าร้อย แล้วก็อย่ารอเลย สุ่มมาเลยดีกว่า โอ้ยอยากได้ตัวใหม่เต็มทีแล้ว ขอให้ได้เมกาเยอะๆแล้วกัน สุ่มผมก็ไม่มีอะไรมากครับปล่อยยาว ปล่อยยาวไปสักพัก นี่ฮะเพิ่มโอกาสสามเท่า เปิด Ranger ชนิดพิเศษและ Ranger ใหม่ในเดือนมีนาคม นะครับมีโคนี่แชมเปญบาวแล้วก็มง ไป เราจะเปิด ตั๋วก่อน เปิดทางก่อนเราต้องเปิดทาง ให้พระเจ้าส่งตัวดีๆมา โอ้ ไปกันเลยครับตั๋วใบแรก เปิดตั๋วใบเดียวพอฮะอย่าเดินหน้าไม่มี ปล่อยยาวครับ ดูสิ โอ้ ตัวแรกมาผมก็ ไม่ค่อยจะดีแล้วนะ โอ้ย ดีไปปะ ไป เออ ไปกันเลย โอ้ยทำไมมันช้าอย่างงี้ บนหัวลูกงั้นไม่รู้ปล่อยยาวครับผม อาปากมาแล้วติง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  ตัวไม้ อะไรขาหรอก โอ้ย เป็นไง ไม่รู้เรื่องเลย มาทำไมเนี่ย สงสัยจะ ต่อไป สองตัวแรก ก็ แทบน้ำตาซึมนะครับ ต่อไปเลย ไป โอ้มงมาอีกแล้ว โอ้ สามตัวละ จะเป็นอย่างนี้อ่ะมงสุดเจ๋ง เจ๋งตรงไหนครับผม เสียเวลากายร่างอยู่เนี่ย ของก็ยังไม่มีอยู่ โอ้โหเอ้ย รู้สึกไงไม่รู้ บิวบิวขอสักตัวเลยขอเมกาเฮ้ย อุลต้า ติดเมกาจากโปเกมอน ไปหนึ่งสองสาม อื้อ โอ้ย ไฟการ์ด เบอร์นาร์ด ไลการ์ดเบอร์นาร์ด เจ็ดดาว คุย วอตเตอร์ เดี๋ยวดีๆให้กูไม่ได้เหรอ โอ้โห กลืนน้ำลายนะ ไปต่อเลยไป ลิอา พีมาโนนา โดนา โหเมกา อยากได้ตัวใหม่อ่ะเพื่อน มาเหอะ ขอร้อง อย่าให้กูสูญเปล่านะอุตส่าห์รอสามเท่ามานาน ไปเลยไปต่อเลย หนึ่งสองสาม โอ้ โหผมมีแล้ว มีแล้วตัวนี้มีแล้ว เอาไงดีอะ ตัวสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย ตัวสุดท้ายแล้ว ขอดีๆเถอะ ไปเลย โอ้ย no ไอ้สัส นี่เหรอโอกาสสามเท่า ให้ตายเถอะ ให้ตาย โอ้ย จะสุ่มดีไหมเนี่ย ดูไปก็เหลือสามร้อย โถ่เอ้ย ทำใจไม่ได้อะ เดี๋ยว สามเข้าใช่ไหม ไป เจ๊งก็เจ๊งครับคราวนี้ เอาละฮะ มา จะเจ๊งอีกรอบก็เสียหายฮะ จะเจ๊งอีกรอบนี่โอ้โหใช้ไม่ได้แล้วนะ เอาไป เอาละครับ ไปกันเลยครับ โอ้ นี่ การลุ้นแบบพิเศษฮะ หกร้อยเพชรกู เก็บไปตั้งยาวนาน ปล่อยยาวครับผม ดึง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  ติ๊ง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  มาแล้วตัวแรก โอ้โห นักสืบเบา แม่เย็ดเจ็ดดาว โอ้โห รู้สึกจะ ไม่รู้อะ เดี๋ยวเป็นแบบรอบที่แล้วนะ เอาอะ ไปต่อกันเลยฮะตัวที่สอง มาแล้ว โอ้โห มาแล้วแต่เป็นเจ็ดดาวฮะ บาวช็อตเค้ก บ้า ทำไมมันช่างทำร้ายกันอย่างนี้ฮะ ไปต่อกันเลยครับ หนึ่ง ไปเลย ไปดิ ไป โอ้ ขั้วโลกเหนือเบา ตายเถอะ นี่มันกี่ตัวแล้วเนี่ย ฮะ จะเอาดีๆไม่ได้เหรอ ทำไมต้องทำกับเราอย่างนี้ล่ะ ไม่ไหวครับ ตัวใหม่ไม่ได้อะเพื่อน เอาแบบที่มันใช้ skill ได้เลยอะ ทำไม ทำไมนายไม่ให้เรา ไปกันเลย มาดิว ครับ ปรมาจารย์ดัมปี้ เรานี่มันช่างโชคร้ายจริงๆ ขนาดสามเท่ายังไม่มีเลย ยังไม่มาสักตัว ไปฮะ ไปเลยฮะ ตัวนี้ก็มีแล้วฮะ ผมรู้แล้วครับว่าผมขาดทุน แน่ๆ รู้แล้วว่า กูเจ๊ง ไปแล้ว อีก กี่ตัวนะ น่าจะตัวสุดท้ายแล้ว ผมรู้แล้วครับ ว่าวิปริตมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ซึ่ง จี เอ็ม เขาไม่ส่งตัวให้ผมดีๆนะฮะ ต้องให้ผมขาดทุนก่อน ไปครับ ตัวสุดท้าย Let's go ขาดทุนยับยับครับ โคตรขาดทุนครับ โคตรของโคตรครับ นี่ฮะ จากหกร้อยเพชรที่เราได้มาท่านดูสิครับ ท่านผู้ชม เขากลั่นแกล้งที่ไหนฮะ นี่ครับ ตัว บาวช็อตเค้กเจ็ดดาวครับ ไหนบอกเพิ่มโอกาสแล้วไง ดัมบี้ครับ บาว แล้วก็บาวครับ แซนครับ แล้วก็บาว แล้วก็ได้นี่มาฮะ ส่วนสามร้อยเพชรแรกก็ได้มงมา ช็อกโก้มา รีอามา เบอร์นาร์ดมาฮะ อลิสก็มา บาวก็มา แล้วก็ได้ อุลตร้าลีโอนาร์ดมาหนึ่งหกดาวมาหนึ่งตัวฮะ แล้วก็ฮิวแมน ครับ จากหกร้อยเพชรที่เราได้มาฮะ ผมรู้ได้ว่าเราขาดทุนยับครับ ก็ โอ้ ขาดทุนเรียบร้อย ถ้าผมเอาบาวตัวนี้ไป อัพใส่กับตัวนี้มันจะดีนะฮะ ไม่รู้นะ น่าจะไม่ดี ครับ แต่วันนี้ก็ เจ๊งอีกเช่นเคยครับ ก็เออ สำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามครับ ถ้าชอบมากๆก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย